ချိုနေဆာဆောဘာတီဒီလိုမော်တီမမြတ်တော်ဘုကေနစင်လည်တည်တော့မှာခောက်ကရတတ်စော့ဖုကောဖိုခိခနတာခနိ K T L A စာရထဒီဝရမော်ခိစ်ခနခိခာခနအမေရိကန်တိဟေဝရတတ်တလို့ဖေဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အခ်ခပ္ဇာတာလော်ရွာအကွာချုပ်တတ်ခဖဲမြဝတီဝိပမော်ခိစ်ခာလာချောလာတာဖေ က so ER ော့ချတဲ့ကော့ချစကန်ဝင်နေနော်ခတီလာလမေနာကော့တူလေတမန်တို့တော့ဒီပတ်ဖို့သိပ္ပံဆာထတ်ဒီဂရလီရယ်။ဟိုနေ့လေခေတ္တတက်ဆတဲ့နေပါဖလားနော်။နောက်ဖလမ်မီခေတ္တတောက်ကကွန်နွိနာရီစက်တောနေနော်။ခတီလာလမေလာကော့တူလေတမန်တို့။တော့ဒီတော့တော့ဒိုမီတက်ဖန်ရဲ့ဆာထတ်ဒီဂရမ်မော်ခစ်ခါလာနော်။မော်ခစ်ကနေဩရဖျက်မြောက်ဒီဝီကလီထီတပား နော်ခေါပုလဲ့ခေတီရလေသတ်ဒီအဟိုဒါတော့တန်ချွေလာရတာတော့ပါလိုက်ဟေ့တက်ဆော့ဆုခေတဲ့တက်ဆော့တဲ့နေရနေတေဗရာဒီတတ်စားတော့ဖဲမဟာခောခွန်နွေနရ ೇನೆ ပတ်သိညာမလဲခေတီရအေဖိနာဒါဖော်လာတေလမေပုလဲ့ဒရိုနေပကွက်ကြော်လက်ကကြော်တက်ပ ाने ဖလာဝလလောဝလေဘျူဟတ်ကာနခနိခတ်ကြောရကလဖဒေါ်ဖ ाने ပကွက်ကြော်ဖလာလော ดีตวเราคลอดคลีนพาที่จให้หลอดแตะแล้วก็จอดแตะรเกีวก้นนี้เราก็มอยู่ที่จเลนอเราสุก็จอดแตะตุปาดเกียว้อนนี้จอดแตติ่ข้อนี้กต่อปาตากีรอนวันเดว้ดีนี่วนเดียวเลยพื้นหาดเพื่อเนาะเทอรรบอคิสคาร์ลเลยนะเราชั่โมุด้าลอดตีก็ชัวรนอนเดกก็จอดแต่ว่าบาคอนี้อันนี้คนละพี่เดียวไดเลยปเลดรอได้ลเจเย แล <c oughs> <iedzieć> de <vie> de ้ววอลเลบีฮัสคเค่วันาทิราผโดนกเกควาพลายเจอรยงขาด้เนียช่วยมดีวะวันนีบลเลดีวะเราเราเป็ดดัซาวิดัเตกปกิดักซาี้จังล่เนาะแต่้าเราเพนเน่เราขาดอต่อวอลเลดกปานเนเนาะชอบก็ชลเพนเนสักคาอดิเพมอเดวนขาดเนเมทัลด้สักเพนเน่ดีเลิคาอาจจะผัดก็จโจคฟาดโดนเดมนะเดีก็วาเดเนาะด้เน เที่เเอตื้อน่ะาพ่อพ่อีกบ่าปลดบลอด้ขาดคลื่นแล้วเนาะค่ไม่อบบลดได้ที่วันท no the so ี่ทีมาเจอวันน้ะครัเนาะรูปภาพด้วยนี่รถเตลบ้านนี้นั่ก็เดปกว่าว่าถ้าเดือดขาวล้วไปเคลมมาดีปบริษัทตอบไปว่าได้จัดจัดนั่นเาไปมาเลยวันมาวันนี้ยดิบหนาเนาะเพราะฉะนั้นเขตที่เราเอือตื้นพ่อที่กบ่าปลดไดวิมาดอสารมาไปเจ้าเนะแล้วเขาพูดเลย ดึกเกล้าเพือมาคิดคาขดดอด้อไอขเนี้เนาะเยวดีวอลเลกเลยวันนี้เนตบุษตุ่ะอุปถัมตกเกคุปุตาบษตุปะพูดธึานเนี้ยเนาะประตุขาวดานตะลตาเกจะโลรลอเนาะคำนี้ประตูปตรขาวเนาะตอนเดิเนีตัวเขียนอะไรติด่านเนี่ยตาป่าลอขาวติลตนทากุยได้ลุนัรอถึงานเนีล้อเด้อะเราไว้ป็ที่ว่าราเขตเทียลเอสารหมายว่าดดันดรลีเนาะ เราก็ทวดาโมกิสค่ะกติดดาวดัเปิดรอดแรกเนาะเราก็รอฉีดแรกเนาะวันนี้เรามาขอในตางสอดรับทดแทนแล้วเนาะชั่วโมงกันย่อพกันได้กันได้เหรอ KTLM ทอดดีได้เด็ด KNL ซื้อก็ตั้งรมเมียวทอดเด็ดตัวจมมาจลอดตีเหรอชั่วโมงแล้วไม่ตัวจมมาจลอดันี้วันนี้ก็ไม่ว่าตั้งปะพลังว่าตั้งขุดดัปุดขลังเนาะถ้าขุดดัปุดไม่ว่าจะตั้งมันในเกณฑ์นิ่งเลยจ้ะเนาะวันนี้ที बदलोतेला वपतिन्याको वालाना खदाने बखख्वागे मखिसखाक लछिले खेठी अल ए कमांड नेवरा चिलेना एमिटक सरखा ताक सगर खानेन अमेरिका ति हेरा ति तातो लोफे बङ्गलादेश कब्जा देरा दमाखा तागे वने ताक सोग क्वेवडा लक्की लछे नो फाट हफ फाक गुइया ने तो ओरा लाले ताक सने तेवराले बखाडो အမေရိကတ like. ိဟိဝဒ <speaking> ာတတ်လို့လေကော့ပဇာနော်ဟိဝဒာဘင်္ဂလားဒိစ်တိဖော်တိဖတ်တတ်လို့ဂျာနေနဲ့တရရလဝဒတောက်ကောမနော်တောက်ကောဒီလဲဆိုရှယ်မီဒီယာဘူအဲတာဂိဝနိတကြဖော်လောနော်ကေပတ်ဖလာဝဒရေဝနိနော်အမေရိကခုတ်တူတော့ကလိတူနေဟိဝဒာဘင်္ဂလားဒိစ်အတိဒေဖာလေတိတတ်တော့လို့နေလာရတာဟိဝဒတိတတ်တော့လို့ဖဲကော့ပဇာပော်လနေနေလားပအခာတာဂိဝနိနိ อ่าๆเรานะตากอละบาข่าวดัดตากิตตูลอตากอเดผันในเลโซเชียลมีเดียบูตากิตกลอติลาชาดิตากกวยโอไม่มีบาอุดาปาปาทอราตากอเลโซเชียลมีเดียบูลอเรนะปาดนนีเตียวะละตากอเดผันนี่ปากวยลอวะละตาลลอแล้วกอบซาตาลลัตนาเกเนมาติเตนนี่เกมีวะละณั่มิทิโคลอะถะเฟ่ไส่มะติกออภาะคุญนี่ลอเดี๋ยวนะ ลรต้เราเรรตั้งเพนี่ปุีตั้ปาพลาวดมุ่นหนุ่มตต้สัตัวทีนนมีวาเลยละเาวเดียวราดิเนี่ยเรเี่ไม่เก่กว่าต้าเรหลอดที่ใช้มาปัดพลาวโอบะเนาะโคตรนี่ดีเยว่ะได้เลยวันนี้ก็ไม่ว่าไเพกอบซาตลองเนี่เพปอลนี้ไม่รไม่ว่าเพนามีทิกรทาเพนีลมว่าส่มาถกอบพพ่ขมัเนาะใส่มาดึงโจเนี่ตลอดคคค่ดีบะ เราตั้งไว้ไม่ไม่ใช่กตั้งนอกก่อนเนาะและวเมริกาตะให้ฮีวดาเบงแลเดชเตะทำลูกนอกก่อนนี้เนาะบางทีก็ไม่รัาผิดอะรต่เฮตาต้นลเลยก็อยู่ตัดเดียวว่าเนาะอันนี้นี่เป็นเทอร์บอลเนาะแล้วเขาพูดเลตัเหตุใครขอดอตั้งสั่งอะไรให้คุณตั้งอเนาะบางทีคนเล่านั้นผูกคนนั้นก็ถือเนื้อผ้าตัดขาดเมริกาแข่งขัล้วว่า a drum as kan naw thola wadap a kobza ko bai plop ni ko bai plon ni ta tel le ro bogu wi le ta ga ta klote phan ni wi lot da ke de chewana ee ee da naw a chinta pasattu cnf naw ee ee rakata pasattu dit pha a go ta so kan ni hura phae li hoda ni ta gwa ta khaya wa ran lo da lan ni lo kha li daw wa thoh thoh wa naw da gam le phote dit pha atu da naw เราอีกว่าได้เอาว่าป่ป่เราได้เล็บฟิสบอร์เวอร์คันเน่เอาว่าเดินดูได้ตาหัวมูผู้กบโพลค่ะเล็บบ้าขาวเราดอกเมริกาตัวเดียบิงลนเดสตัวเวหาเราหันเราโหเก็เพชรตาเราตัต่อจะไม่เลยเพชรตาตัวโลว่าอุลาห์ฮะบุลกีและทอนเลนลอยจนล่ะแต่เพื่อนเน่โอระอเมริกาตัวดอกบิงแลนเดสตัวติดฟ้าอดผูคคอเพื่อนิตาหัวมูพลาดจานิดค่ะ dawani hari make mathaloda da tagile taihewara tatolur khai ani terma naikira memestaple america glitud da kotu hehewara bangladesh atidpatatol nokori takkhakhre taxaje kuhurata kharorata la namo no khoda ne boba khar gnai le taxale pothra khider bhala no tor khai taxau peila no taxapuk ko phola siblu tinu ma la no